นะครับก็กลับมาสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็กลับมารับชมกันต่อนะครับกับรถ Yamaha JR120 ที่ลูกศิษย์เขาได้ดัดแปลงเป็นรถโมโตครอสนะครับแล้วก็ จากคลิปก่อนหน้านี้มีการไปคว้านเป็นลูกเป็นแหวน แล้วก็เปลี่ยนคาบูเอาของแดดเอาของ LS มาใส่ แล้วมีปัญหาคือติดแล้วมันเร่งไม่ขึ้นนะครับเมื่อวานครูก็เกริ่นถึงปัญหาไปแล้วก็พาไปรีวิวสภาพที่เห็น นะครับแล้วก็เมื่อวานเห็นว่ายังว่างๆอยู่ก็เลยให้พี่ปุ้ยกับโจเนี่ย ช่วยกันล้างทำความสะอาด แล้วก็ตรวจสอบว่ามีอะไรผิดปกติไหม ก็ไม่มีอะไรผิดปกติเพียงแต่ว่าเข็มเร่งเนี่ยเขาใส่มาเป็นล็อกที่1นะครับ เมื่อวานตอนเย็นพี่ปุ้ยก็เลยประกอบกับครูก็เลยบอกว่าให้ขยับเข็มเร่งเนี่ยไปเป็นล็อกที่3นะเดี๋ยวถ้าไม่เข้าใจอย่างไรเดี๋ยวครูจะถอดมาให้ดูและอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ ทีเนี้ย พี่ปุ้ยก็ประกอบกลับเข้าไปเมื่อช่วงสายๆประกอบคาร์บูเรเตอร์กลับเข้าไปกับโจ นะแล้วก็มาทำการติดเครื่องทดสอบเครื่องนะฮะแต่พี่ปุ้ยขับรถที่เป็นคลัตช์ไม่เป็นนะครับนะฮะ ครูจะมาติดเครื่องให้ดูใหม่ อันนี้เขามีสวิตช์ off กับ run นะ แต่ถ้าจะให้เครื่องยนต์ติด ต้องคลิกมาที่ตำแหน่ง off นะ เพราะอย่างที่ครูบอกว่าสวิตช์ตัวเนี้ยมันเป็นสวิตช์ที่ใช้กับรถที่เป็นระบบ DC แต่เขาเนี่ยไปดัดแปลงเอามาใช้กับรถที่เป็น AC เพราะว่า Yamaha เนี่ย มาใช้ระบบจุดระเบิดแบบ AC CDI นะเดี๋ยวครูค่อยพามาดูอีกทีนึงนะครูก็ต้องผลักตัวเนี้ยไปที่ off แล้วครูก็ติดแล้วเวลาติดเนี่ยขาสตาร์ทก็จะมาติดยางตรงนี้ นะลำบากพอสมควร ติดได้ง่ายนะครับติดได้ง่ายแล้วเดี๋ยวพอครูติดปุ๊บเดี๋ยวครูจะลองเร่งดูนะทีเนี้ยมันเร่งดีกว่าเดิมนะครับนะ ท่านอย่าเพิ่งบอกว่ามันมีสะดุดอะไรยังไงนะเอาเป็นว่าเมื่อกี้เนี่ย มันติดแล้วมันเร่งดีกว่าของเดิมเยอะเลยคือติดมือขึ้นเลยนะ เสร็จแล้วพี่ปุ้ยก็บอกว่าให้ครูเนี่ย ไปขับรถไปลองครูว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆ เพราะว่าครูเนี่ยติดโดยที่ยังไม่ได้ใส่ตัว ไอ้กองเปลือยครูเนี่ยจะลองเอามือเนี่ยไปอังที่ปากคาบู จำลองเหมือนกับว่ามีไส้กรองอากาศอยู่ มันเอามือล้วงไปไม่ได้ฝั่งนี้คือปล่องไอเสีย ก็เลยให้พี่ปุ้ยเนี่ยเขาถอดเบาะ ในระหว่างที่พี่ปุ้ยกำลังจะถอดเบาะคือครูก็มาดูหาจุดจับผิดจุดบกพร่อง เมื่อวานครูบอกไปหนึ่งจุดแล้วว่าขออนุญาตถอดแมส คอยเนี่ยเขายึดมาแค่หนึ่งขาจริงมันต้องยึดสองขายึดให้มั่นคง แล้วการยึดของเขาเนี่ยเขาใช้ cable tie มายึดกับกาว มันจะทำให้การลงกาวของคอยเนี่ย มันไม่เสถียรครูก็มาดูว่าเดี๋ยวจะแก้ไขอย่างไรจะยึดให้มันมั่นคงและขัดให้มันสะอาด ก็เผอิญว่า <laughs> สายตาเหลือบไปเห็นอ่ะครูพาไปดู นี่นะครูก็มามองที่ตรงอันนี้เขาเรียกปลั๊กหัวเทียนอันเนี้ย ปกติมันจะต้องมีตัว กันน้ำนะครับอันนี้ไม่มีมาไม่เป็นไร ครูก็มองไปที่หัวเทียนเดี๋ยวครูขอแตะนะ เห็นหัวเทียนเนี่ยมันมีคราบดำๆอยู่นะครับครูก็ดึงปลั๊กหัวเทียนออก อันนี้หัวเทียนธรรมดาเนี่ยแล้วท่านดูคอยเห็นไหมครับเนี่ย เขาทำมาอย่างนี้นะไม่ใช่ครูมาทำนะครับ โอเคนะครูก็มาดูอ้าวเฮ้ยปลั๊กหัวเทียนมีน้ำมันเยิ้มๆนี่ จากนั้นครูก็มองไปที่ตรงฉนวนสีขาวๆท่านเห็นคราบน้ำมันไหม ครูก็มาจับหัวเทียนเนี่ยหัวเทียนเข้ามาอย่างเงี้ยครับเนี่ย แสดงมาก่อนหน้านี้ไอ้คนประกอบเครื่องหรือคนไล่จูนไล่เซตอะไรมาเนี่ย ขันหัวเทียนเอาไว้ไม่แน่น เนี่ยมันเป็นคราบอะไรอ่ะคราบเขม่าอ่ะไอน้ำมันทูทีเนี่ยรั่วออกมาเนี่ยเดี๋ยวครูหมุนนะครูยืนยันนะครูกับพี่ปุ้ยไม่ได้มาแอบคายแล้วมาทำคลิปมานี่ท่านนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยคราบมันเนี่ย ถึงได้บอกว่าทำรถเนี่ยมันต้องละเอียดรอบคอบเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันเป็นมาอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่ครูมาทำเนี่ย สภาพหัวเทียนรถเขาเนี่ยสภาพหัวเทียนเห็นไหม เดี๋ยวครูขออนุญาตแตะไปที่บางโคนเนี่ยจะเห็นเป็นคราบน้ำมันเนี่ย เดี๋ยวครูเช็ดนะครับพอดีว่าจะเอามืออังให้มือครูมือนึงก็ถือกล้องอยู่เนี่ยหัวเทียนไม่ได้ถูกขันมาให้แน่น นี่คือหนึ่งจุดแล้วนะ แล้วก็บวกกันเนี่ย เห็นไหม แล้วคอยมันจะลงกาวได้ยังไงอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย เดี๋ยวครูพิสูจน์ต่อนะครับท่านดูนะ เห็นไหมครับเนี่ย เขาคอยเนี่ยมาลงกาวผ่านทางสายเส้นนี้แทนเห็นไหมครับสายเส้นนี้ ปกติคอยเนี่ยคือมาลงกาวกับอะไรครับกับตัวถังหรือตัวเฟรมไปเลยปล่อยห้อยน้องแดงน้องแดงอยู่เงี้ยเนี่ยแล้วสายเส้นเนี้ย เขาใช้ตรงนี้เป็นกาวสีเขียวนะ จริงๆมันก็ควรจะเป็นสีเขียวใช่ไหมนี่เขาเอามารวมกันอยู่ตรงนี้นี่รวมกันตรงนี้ นะ เดี๋ยวครูขออนุญาตไล่ก่อนนะว่าไอ้สายเส้นเนี้ยเนี่ย เขียวเนี่ยที่มารวมกับชมพูหรือแดงสองเส้นตรงเนี้ย เขาเอาไปลงกาวตรงจุดไหนอย่างไรนะขอหยุดวิดีโอตรงนี้ก่อนสักครู่ นะครับกลับมารับชมกันต่อนะครับทีนี้ครูก็ตัดสาย cable tie เขาออกนะครับ พอครูตัดสาย cable tie ออกเพื่อจะไล่สายนะครับอันนี้สายสีเขียวเนี่ยเป็นสายที่เขาเอามาใช้ต่อลงกาวนะครับ สายสีเขียวเนี่ยก็จะลากไปแล้วมาจ้ำอยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะตรงนี้ แล้วตรงเนี้ย มันจะแยกออกมาตรงเนี้ยเส้นหนึ่งนี่นะเดี๋ยวครูไล่จับปลาย แล้วสายเส้นที่ครูจะจับปลายตรงเนี้ยเมื่อวานเนี่ยคือครูก็บอกไปแล้วว่าสายเส้นเนี้ยเขาเปลือยทองแดงทิ้งเอาไว้ซึ่งเมื่อวานครูยังไม่รู้ว่า มันเป็นสายไฟอะไรพอดีว่าพี่ปุ้ยเนี่ยเขามาประกอบคาร์บูเรเตอร์เนี่ย เขาเลยเอาเทปพันสายไฟเนี่ยมาพันไว้ให้ก่อน โอเคนะ จากนั้นที่ตรงจุดตรงเนี้ยที่เขามัดไฟรวมเนี่ยคือครูก็ไล่ไปไล่ไป ปรากฏว่าสายที่เขาเอามาทำเป็นกาวเนี่ย เขามาต่อเข้ากับปลั๊กตรงนี้ ปลั๊กตรงนี้ ตรงเนี้ยจะมีสายสีดำกับสายสีส้ม สายสีส้มเนี่ยเป็นสายที่ออกจากกล่อง CDI จ่ายไฟไปคอย ส่วนสายสีดำเนี่ยมันเป็นสายกาวของกล่อง CDI นะฮะ โอเคนะถ้าบอกว่าคอยเนี่ยมันลงกาวได้ไม่สมบูรณ์นะครับ จากนั้นครูก็ไล่ต่อนะครับ ของ Yamaha รุ่นเนี้ยเขาจะใช้สายดับเครื่องเนี่ย คือสายสีดำคาดขาวนี่เส้นนี้เห็นไหม สายสีดำคาดขาวเส้นเนี้ยพอเราไล่ไปเนี่ยไล่อย่างปวดหัวเนี่ยสายสีชมพูเนี่ย มันจะมาที่เส้นนี้ครับ นี่จะมาที่เส้นนี้ แล้วเส้นเนี้ยมันก็จะวิ่งเข้าไปสวิตช์ที่ครูบอกเนี่ย รถคันเนี้ย ถ้าจะติดเครื่องสวิตช์ตัวเนี้ยต้องผลักไปที่ off ดับเครื่องผลักไปที่ on นะเขาเอาสวิตช์ของผิดรุ่นผิดสเปคมาใส่แต่เขาเข้าใจของเขานะอันนี้เราไม่ว่าอะไรหรอกนะครับ สายที่ครูบอกเนี่ยนะครับก็จะมาที่ตัวนี้ แล้วก็ไปที่สวิตช์เมื่อกี้นี้ พอเวลาเราผลักไปที่ on มันจะมาลงกาวที่สายสีเขียว แล้วสายสีเขียวเขาไปลงกาวกับน็อตเขาเรียกว่าน็อตยึดอะไรตุ๊กตาแฮนด์เนี่ยตัวนี้ เนี่ยตัวนี้ นะฮะ แล้วอย่างที่ครูพูดเสมอเนี่ยเวลาเขาทำเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยดูสายก็ทำมาเขาพันกันมาอย่างเงี้ย เนี่ย โอเคนะ ทีนี้ ครูเนี่ย ปล่อยให้คอยเนี่ยมันเป็นอิสระอย่างนี้ไปก่อนนะเพราะเดี๋ยวทำจริงคือครูต้องแก้ ให้มันยึดได้สองขาหรืออย่างน้อยขาหนึ่งไม่ใช่เอามาลงกาวเป็นสายไฟอย่างนี้นะเดี๋ยวครูจะปล่อยให้เป็นอิสระแล้วให้พี่ปุ้ยเนี่ย ใส่หัวเทียนแล้วขันหัวเทียนให้แน่นพอประมาณก่อนแล้วจะลองดูว่า ถ้ามันใช้สายกาวอย่างเงี้ย เอาสายไฟลงกาวคอยอย่างเงี้ยมันจะติดไหมอ่ะรบกวนพี่ปุ้ยหน่อย ครูให้พี่ปุ้ยใส่หัวเทียนกลับไปเรียบร้อยแล้วนะครับขันแน่นพอประมาณเสียบปลั๊กหัวเทียน แล้วเดี๋ยวครูจะปล่อยคอยให้มันห้อยล่องแร่งส่วนสายไฟเนี่ยเดี๋ยวครูติดแค่ชั่วแป๊บเดียวนะ อันนี้ท่านไม่ต้องห่วงว่าเดี๋ยวจะไปโดนท่อไอเสียละลายนะครับ มาดูซิว่า มันจะติดไหมขันหัวเทียนแน่นแล้วติดแล้วมันเร่งติดมือหรือเปล่าครูผลักตัวนี้ไปที่ออฟ เนี่ยนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เพราะว่าคอยมันทำไมครับ คอยมันลงกาวไม่ได้ นะก่อนหน้านี้มันใช้สายไฟเส้นเดียวเนี่ยแล้วก็เอาคอย ขาหนึ่งเนี่ยไปทำไมครับไปแตะกับไอ้เหล็กรูตัวเนี้ยโดยใช้ cable tie ยึดเอาไว้ เดี๋ยวครูจะแก้ปัญหาใหม่นะครับเดี๋ยวคือจะ ขัดขาคอยที่มันเป็นฝั่งกาวเนี่ย แล้วเดี๋ยวจะยึดกับเหล็กรูเขาไว้ชั่วคราวก่อนว่า แล้วมันจะสตาร์ทติดไหม นะเดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอนะครับ นะครับกลับมารับชมกันต่อนะครับทีนี้นะครับครูก็ทำอย่างที่ครูอธิบายไปก่อนหน้านี้ว่า ครูได้เอาขาหนึ่งของคอยเนี่ยนะครับมาลงกาวกับเฟรมหรือตัวถัง นะครับโดยไอ้น็อตตัวนี้เนี่ยนะครับเขาใช้น็อตสลักมือเบรกมาทำ แล้วน็อตตัวเมียที่เอามาใช้บวกเนี่ยเขาใช้เป็นน็อตขั้วแบตเตอรี่ นะครับครูก็ใช้เหล็กรูที่เขามีมาอยู่เนี่ยนะครับเนี่ยแล้วแต่ขอครูของอลงไปหน่อยหนึ่งนะ เสร็จแล้วครูก็ใส่ไปก่อนหนึ่งขา พอใส่เสร็จคือครูก็เอาสายกาวดั้งเดิมของเขามาด้วย แล้วก็ขาหนึ่งของคอยเนี่ยก็ลงกาวเนี่ยผ่านกาวตัวถังหรือกาวเฟรม แล้วสายเส้นอื่นเนี่ยคือครูยังไม่ได้ไปยุ่งไปอะไรกับเขานะนี่นะ อันนี้ยังเหมือนเดิมอยู่นะเดี๋ยวครูถอยมาเป็นภาพกว้างๆก่อนอ่ะ ส่วนสายเสน่ห์คือครูยังไม่ได้ยุ่งนะนี่นะอันนี้ที่เมื่อวานว่าเขาเปลือยสายเอาไว้ พี่ปุ้ยปิดให้ละอันนี้ครูไม่ได้ไปยุ่งอะไรแค่ทำให้ขาคอยเนี่ยมันลงกาวได้ดี ถ้ามันลงกาวทั้งสองขาสองฝั่งสมมุตินะครูตีเป็น 100% ตอนเนี้ยคือครูลงกาวได้ขาเดียวคือลงกาวได้แค่ 50% แล้วครูก็ขัดแล้วใส่ไปตามนี้ เดี๋ยวครูจะมา เปิดสวิตช์ตัวนี้ใหม่นะ แล้วครูสตาร์ทใหม่ เนี่ยสตาร์ททีเดียวติดเลยนะแต่ครูไม่ได้เร่งเครื่องนะครับสตาร์ททีเดียวติดเลยเดี๋ยวขออนุญาตปรับรอบเขาสักหน่อยนึง เดี๋ยวจะลองเร่งเครื่องดูนะครับ ควันทูที นะครับ มันก็เร่งได้ดีกว่าเดิมนะครับเร่งได้ดีกว่าเดิม นะเพราะฉะนั้นตรงส่วนหนึ่งที่เขามีปัญหามาก่อนหน้านี้คืออะไรครับ หัวเทียนไม่ได้ถูกขัน กาวของคอยที่ลงไม่เต็ม เข็มเร่ง เขาตั้งไว้แค่ล็อกหนึ่งถูกไหมฮะอันนี้คือครูลองไล่ดูก่อนนะครับแต่ดีกว่าของเดิมคือมันติดมือกว่าเดิม เมื่อกี้เนี่ยเราเร่งตัวเปล่านะครับถ้ายังไงเนี่ยคือต้องให้ทางเจ้าของเนี่ยหรือคนที่ขับมอเตอร์ไซค์มีคลัตช์เนี่ยไป test ดูว่ามันมีปัญหาหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาไล่ต่อ ทีนี้เดี๋ยวก่อนจะไปไล่แก้ไขปัญหาอื่นต่อเดี๋ยวครูจะถอดมาให้ดูเข็มเร่งเมื่อวานนะครับเดี๋ยวครูขออนุญาต เอาไม่ต้องขอละเอาตรงนี้แหละครูหมุนออกมาเลยครับนะ ผ้าคีริ้วครับ
จ้ะ
ทำไปก็เสี่ยงกับบาดทะยักไปด้วยนะครับนะฮะเพราะว่า
คมด้วย
แต่ละจุดเขานี่สุดยอด อันนี้คือครูทำแบบคร่าวๆอ่ะนะเดี๋ยวถ้ามันยังไงมันดีขึ้นแล้วค่อยมาเก็บงานให้เขา โอ้
โอ้อาจารย์ใช้มือหมุนแล้วนะ
อย่าคุยเลยดีกว่าครับ หมุนจากข้างนอกกับหมุนจากข้างในมันเหมือนกันไหมครับเนี่ย
ครับครับ
เดี๋ยวรับชมกันต่อนะครับนะฮะ อันนี้คือทำแล้วก็ขี่อย่างไม่มีความสุขหรอกนะครับ <laughs> ขี่ไป บาดขาเกงไปนั่นจะหลุดไอ้นี่จะช็อตเอานะครับครูก็ เปิดฝา นะครับลูกชักลูกเร่งแล้วก็ดึงออกมา พอดึงออกมานะครับ ให้เราดึงสปริงลูกเร่งลูกชักถอยกลับอย่างนี้นะครับนี่ดึงถอยกลับ พอดึงถอยกลับเสร็จให้เราจับที่สลิงสายคันเร่ง แล้วดันสลิงสายคันเร่งลงไปอย่างนี้ เนี่ยที่เขาบัดกรีมานะเขาใช้ลักษณะอะไรหัวเหมือนหัวรีเวทอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับนี่เราปล่อยอย่างนี้ได้เลยนะครับ จากนั้น ตรงนี้นะครับมันจะเป็นตัวกิ๊บล็อกเข็มเร่ง
แสงสะท้อนจัง
เดี๋ยวครูพาไปดูนะครับ
แสงมันสะท้อน
นะ ให้เราใช้ครีมนะครับหนีบ นี่นะพอหนีบเสร็จปุ๊บเราเทตัวกิ๊บล็อกออกมาอย่างนี้ แล้วเราก็ดันตัวเข็มเร่งขึ้นมานี่เป็นลักษณะอย่างนี้ เมื่อวานเขาใส่มานะครับมันอยู่ในล็อกที่หนึ่ง เดี๋ยวครูทำให้ดูเหมือนเมื่อวานนะครับล็อกที่หนึ่ง เวลาท่านไปทำท่านระวังหายนะ เดี๋ยวดูที่มือครูก่อนนี้นะครับมันอาจจะดูยากหน่อยนะเพราะมันเล็กเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่5ล็อกเมื่อวานเขาใส่ล็อกบนคือล็อก1แล้วก็2 3 4 5ทีนี้เมื่อวานเนี่ยครูบอกให้พี่ปุ้ยเนี่ยใส่ไว้ที่ล็อก3ก่อนนะครับ ล็อก3คือของพวกนี้ไม่ได้มาถึงแล้วมันจบนะครับมันต้องมานั่งไล่นะครับว่า ตรงจุดไหนนมหนูเบอร์ไหนคือดีที่สุด ล็อก3แล้วเราก็ วางไอ้ตัวกิ๊บล็อกดีๆแล้วก็กดลงไป เนี่ยครับ อยู่ล็อก3เดี๋ยวครูดูอีกทีนะ1 2 3ล็อก3นะทีนี้เวลาใส่กลับก็ เอาเข็มใส่ แล้วก็ใส่ตัว ล็อก เข็ม นะใช้ครีมช่วยบีบนิดนึง ครีมตัวนี้ปากก็ไม่ค่อยดีนะครับ ทีนี้พอเราใส่ตัว ล็อกเข็มเร่งเราก็จัดตำแหน่งนะครับให้ตรงช่องว่างให้เป็นลักษณะตัว V อย่างนี้นะครับ นี่ให้อยู่อย่างนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาช่องว่างตรงนี้ไปคล้องอะไรครับ
สายคันเร่ง
สายคันเร่งทดสอบนี่นะ เข็มเร่งไม่หลุดออก บางรุ่นอาจจะมีแหวนพลาสติกบางๆรองอยู่แต่คันนี้คือเขามาอย่างนี้นะ โอเคนะครูจะเอาไปใส่กลับ พอใส่กลับเราก็ทำอะไรครับนะ เราก็กดสปริงก่อนสปริงก็โยโยเยเยเบี้ยวเบี้ยวหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้ก็หงิกงิกงองอมาอย่างนี้แล้วนะท่านผู้ชมนะไม่ใช่ครูทำนะ สปริงใส่ กดสปริงให้ยุบ สายคันเร่งอยู่อย่างนี้ไหมเอาสายคันเร่ง ร้อยอย่างนี้นี่ร้อยปั๊บ นะ เข้าตำแหน่งแล้วก็ปล่อย พอปล่อยเสร็จทดสอบบิดคันเร่งบิด ปล่อย บิด ปล่อย พอทดสอบตรงนี้ผ่านเสร็จก็นำลูกเร่งกับฝาทำไมครับไปใส่เข้ากับตัวเรือนคาร์บูเรเตอร์ เวลาใส่ก็ต้องให้ทางด้านร่องผ่าเนี่ยมันอยู่ทางฝั่งที่เป็นสลัก คันเนี้ยตัวสลักจะอยู่ทางด้านซ้ายเพราะนั้นลูกชักลูกเร่งจะใส่ลักษณะคือทรงอย่างนี้นะครับทรงอย่างนี้นะครูจะใส่ ใส่ไปแล้วนะครับพอใส่ไปแล้วเสร็จปุ๊บครูก็ทำการปิดฝา แล้วก็หมุนฝาปิดเข้าเกลียวนะครับอันนี้ท่านผู้ชมไม่เห็นหรอกนะครับเพราะว่า แค่มือครูก็ยังแทบจะลงไม่ได้ละ หมุนด้วยมือพอประมาณก่อนเดี๋ยวงานเสร็จเราค่อยมาเก็บงานให้เรียบร้อยครูหมุน แล้วก็ทดสอบลองบิดคันเร่งแล้วปล่อยมันจะดังป๊อกเนี่ย โอเคนะทีนี้เดี๋ยวครูมาติดเครื่องใหม่อันนี้ต้องผลักไปที่ตำแหน่ง off นะครับนี่ off ติดเครื่อง แสบแก้วหูดีไหมครับนะ
เหม็น
แล้วแถมควัน แล้วแถมท่อตรงเนี้ยมันท่อกันคนละป่อง เวลาครูมา test เนี่ยไออะไรนะไอดีที่มันมีออโต้ลูปผสมอยู่กลายเป็นไอเสียเนี่ย ก็กระเด็นเปิดขากางเกงครูอีก
ค่อน
เนี่ยนะครับ ก็ จะมีประมาณนี้ก่อนนะครับ สำหรับอะไรนะ JR เอามาแปลงเป็นโมโตคอร์ส แสดงว่าคนช่างที่ทำให้เนี่ย ทำแบบไม่รอบคอบเลยทำแบบว่า ขอผ่านไป เกิดสมมุติว่า ลูกค้าเนี่ยเอารถไปขี่อยู่เอาไปจ้ำเนินก็เราวิ่งมาแล้วจะจ้ำเนิน แล้วไอ้สาย cable tie ที่รัดคอยไว้เพื่อให้คอยมันลงกาวเนี่ยคอยมันกระเด้งกระเด้งกระเด้งบ่อยๆเข้าสาย cable tie เป็นพลาสติก เกิดสาย cable tie มันขาดคอยมันก็จะทำไมครับ
หล่น
หลุดหล่นคอยมันแตะลงกาวได้ต่อไปไหมครับ
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ ก็ดับกลางอากาศ อันตรายนะครับทำรถแบบนี้นะครับนะครูถึงบอกว่า ทำอะไรเนี่ยมันต้องคิดถึงความปลอดภัยของผู้ใช้ด้วยคุณอย่าคิดแต่เพียงว่าฉันแปลงเป็นอย่างนี้ได้รถมันสตาร์ทติดที่เหลือลูกค้าก็ไปวัดดวงไปขับขี่ตามยถากรรม นะฮะประมาณนี้นะเดี๋ยวอาจจะมี EP ต่อไปเดี๋ยวเมื่อหลังจากแก้เสร็จเรียบร้อยว่า แล้วไฟชาร์จไฟอะไรทำยังไงนะเดี๋ยวพอเสร็จเนี่ยเราจะไม่เห็นสายไฟเป็นอย่างนี้แน่นอนนะครับ อย่างนี้ไม่ผ่านหรอกนะ ก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ แล้วก็วันนี้เป็นวันศุกร์สุดท้ายนะครับของปี 2567 นั้นครูก็ถือโอกาสนี้นะครับ กราบ นะสวัสดีปีใหม่นะครับลาทีปี 67 สวัสดีปีใหม่ปี 68 ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขท่านใดเดินทางกลับภูมิลำเนาก็ขอให้เดินทางไปและกลับอย่างปลอดภัย นะครูพี่ปุ้ยขออวยพรท่านมีความสุขตลอดปี 2568 สวัสดีครับ